สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เราก็มาเล่าฝอยข่าวอีกแล้วนะครับ ข่าวนี้จะเล่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานไปหาหมอที่โรงพยาบาลมานะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ บริษัท HONDA Automobile นะครับ ได้ประกาศผลนะฮะ ว่าสามารถครองอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลได้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยมียอดจำหน่ายสะสมอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบสอง คันนะครับ มีส่วนแบ่งทางการตลาดไป ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังสามารถครองอันดับหนึ่งต่อเนื่องได้อีกปีหนึ่งนะฮะ ทั้งนี้นะครับยังเป็นผู้นำในด้านผู้นำ สี่ segment ด้วยกันนะฮะ ได้แก่อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งครับ ในกลุ่มของ Sub Compact นะฮะ ก็ได้แก่ Honda City Turbo นะครับ มียอดจำหน่ายสะสมไป สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คันนะฮะ แล้วก็ Honda City อี เอช อี วี นะครับ มียอดจำหน่ายสะสมไป สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า คันนะครับ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ มาในอันดับสองนะครับ ในกลุ่ม Sub Compact เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือ Honda City และ Honda City Hatchback นะครับ มียอดจำหน่ายสะสมไป สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง คันนะครับ ส่วนในกลุ่ม สาม นะครับ แน่นอนครับ C Segment จะเป็นใครไม่ได้ฮะ นอกจาก Honda Civic นะฮะ โดยในส่วนของ Honda Civic Sedan นะครับ มียอดจำหน่ายสะสมไป หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คันนะฮะ ในส่วนของ Honda Civic Hatchback นะครับ มียอดจำหน่ายสะสมไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คันนะครับ มาในอันดับสี่นะฮะ นั่นก็คือกลุ่มของรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับ ก็ไม่มีใครฮะ นอกจาก Honda ซี อาร์ วี นะครับ โดยมียอดจำหน่ายสะสมไป สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด คันนะฮะ และนี่ก็คือข่าวทาง Honda สำหรับใครอยากดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เข้าไปที่ Honda Thailand ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับ